สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่าน วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันนะครับ ก็กลับมาพบกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันอีกเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปลุยข้อมูลฟุตบอลในวันนี้กันนะครับโค้ชเฮียก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันเลยครับวันนี้วันศุกร์ที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2566 ยังเป็นช่วงของฟุตบอลฟีฟ่าเดย์นะครับ วันนี้ก็มีคิวเตะของฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกปี 2024 กับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ วันนี้โค้ชเฮียก็คัดฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจจะมาวิเคราะห์และทีเด็ดเพื่อนๆกันอยู่ทั้งหมด 5 คู่ครับ เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันครับ เริ่มที่คู่แรกเป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกปี 2024 คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติจอร์เจีย จะพบกับทีมชาติสเปน คู่นี้เริ่มคิกออฟเวลา 5 ทุ่มตรง คู่ที่ 2 เป็นทีมชาติสโลวาเกียพบทีมชาติโปรตุเกส คู่นี้เริ่มคิกออฟเวลา 01:45 คู่ที่ 3 ทีมชาติโครเอเชียพบกับทีมชาติลัตเวีย คู่นี้เริ่มคิกออฟเวลา 01:45 เช่นกันครับ คู่ที่ 4 เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ นัดเปิดสนาม คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติอุรุกวัยพบทีมชาติชิลี คู่นี้เริ่มคิกออฟเวลา 6 โมงตรง คู่สุดท้ายในวันนี้ทีมชาติบราซิล จะพบกับทีมชาติโบลิเวีย คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 7 โมง 45 สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ที่ @here999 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 อย่าลืมแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันเลยนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกทีมชาติจอร์เจีย ทีมอันดับ 2 ของกลุ่มจะเปิดสนามบอริสไพซัสเซ่ดีเดโมอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติสเปนทีมอันดับ 4 ของกลุ่ม คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 5 ทุ่มตรงเลยราคาคู่นี้ให้ทีมชาติสเปนไปต่อที่ราคาลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งครบ 3 มาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านทีมชาติจอร์เจีย ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 2 โดยลงเล่นไป 3 นัด ชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ 1 นัด ยิงได้ 3 ประตู เสีย 4 ประตู มีอยู่ 4 คะแนน มาดูทีมชาติสเปนครับ ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 4 ในตาราง โดยลงเล่นไป 2 นัด ชนะ 1 นัด และแพ้ 1 นัด ยิงได้ 3 ประตู เสีย 2 ประตู มีอยู่ 3 คะแนน มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head 5 นัดก็เป็นทางจอร์เจียชนะมาได้ 1 นัด และแพ้ 4 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ย้อนไปปี 2021 ทีมชาติสเปนก็เปิดบ้านแล้วชนะทีมชาติจอร์เจียไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 มาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมชาติจอร์เจียในศึกยูโร 3 นัดหลังสุด โดยเกมนัดแรกได้เล่นในบ้านและเสมอกับทีมชาตินอร์เวย์ไป 1-1 นัดที่ 2 บุกไปเยือนทีมชาติไซปรัสและชนะมา 2-1 โดยผลงานนัดล่าสุดบุกไปเยือนทีมชาติสกอตแลนด์และแพ้มาด้วยสกอร์ 2-0 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 6 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 2 นัด แล้ว 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไปได้ถึง 6 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้ 6 นัดครับ มาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมชาติสเปน 2 นัดที่ลงเล่นในศึกยูโรรอบคัดเลือก นัดแรกพวกเขาเล่นในบ้านและชนะทีมชาตินอร์เวย์ไปด้วยสกอร์3-0และนัดที่ 2 พวกเขาบุกไปแพ้ทีมชาติสกอตแลนด์มาด้วยสกอร์2-0 โดยในเดือนมิถุนายนนะครับพวกเขามีโปรแกรมฟุตบอลเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศ โดยรอบรองชนะเลิศทีมชาติสเปนเอาชนะทีมชาติอิตาลีมาได้ด้วยสกอร์2-1 แล้วผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมชาติโครเอเชีย แล้วก็เสมอกันในเวลาด้วยสกอร์0-0 แล้วทีมชาติสเปนก็ชนะในการดวลจุดโทษด้วยสกอร์5-4 ได้แชมป์รายการยูฟ่าเนชั่นลีกเป็นครั้งแรกของทีมชาติสเปนด้วยครับ โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 3 นัดและแพ้ 2 นัด แล้ว 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไป 4 นัด โดยเมตราชนะราคาอยู่ที่ 40%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้ 5 นัดครับ มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นของทีมชาติจอร์เจียของกุนซือวิลลี่ซายอลเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 3-5-2 โดยเกมนี้ได้เรียกตัวหลักทั้งควิชา คาวาลัสเคเลีย ปีกความเร็วสูงจากทีมนาโปลี และกองหน้าตัวเป้า จอร์จมิคาลตัสเซ่ดาวรุ่งจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมมาประสานงานกับผู้เล่นตัวหลักๆคนอื่นๆ โดย11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูใช้จอร์จี้มามาดาชวีกองหลัง3คนมีราชาดวาลีกูลัมคาเชียและโซโลมอนเคิร์ชเวลี่แผงมิดฟิลด์5คนวันนี้มีอีราคีอาซาโลวีจอร์จี้อาบูจาเนียจอร์จี้ซาวาตาเซ่โอทาคิเทสชวิลีและจอร์จี้โกเชเลเอชวิลีส่วนหน้าคู่วันนี้ใช้คาวาชาคาวาลัสเคเลียตัวเก่งจากทีมนาโปลีจะลงเล่นเป็นศูนย์หน้าคู่กับจอร์จมิคาลตาเซ่ดาวรุ่งจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมมาดูความพร้อมหน้าตัวผู้เล่นของทีมชาติสเปนของกุนซือหลุยเดลาฟูเอนเต้เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยเกมนี้ได้เรียกตัวหลักจากแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกมาครบเลยนะครับแล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์นะครับเรียกเจ้าหนูดาวรุ่งอย่างลามีนยาแนวเจ้าหนูวัย 16 ปีจากทีมบาร์เซโลนามาร่วมติดทีมนัดนี้ด้วยครับโดย11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนัดนี้ผู้รักษาประตูยังคงใช้ยูไนไซมอนแผงแบ็กโฟมีดาเนียลคาบาฮาวโรบินเลอร์นอร์มานไอเมริกลาปอตและอเล็กฮันโดบาลเดแผงมิดฟิลด์ตรงกลางสนาม3คนมีฟาเบียนลูพิน่าโรดิโกเฮอร์นันเดส และกาบี้3แนวรุกวันนี้มีมาโกอาเซนซิโอดาเนียลโอโมและศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นอัลบาโรโมราตาศูนย์หน้าจากทีมแอตเลติโกมาดริดเกมนี้ก็เป็นงานยากของทีมชาติจอร์เจียอีกนัดนะครับที่ต้องมาเจอกับทีมชาติสเปนที่พวกเขาเพิ่งได้แชมป์ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกมาโดยในกลุ่มนี้จ่าฝูงก็ยังเป็นทีมชาติสกอตแลนด์ครับที่ลงเตะมา4นัดแล้วชนะรวด4นัดตอนนี้ทีมชาติจอร์เจียลงสนาม3นัดมีอยู่4คะแนนแล้วทีมชาติสเปนลงสนาม2นัดมีอยู่3คะแนนก็ยังถือว่าเป็นทีมที่ลุ้นได้อย่างคู่คี่สูสีกันครับและผลงานในช่วงหลังก็ทำผลงานได้ค่อนข้างสูสีกันครับโดย5นัดหลังสุดก็เก็บชนะได้ทีมละ2นัดเลยราคาคู่นี้ให้ทีมชาติสเปนไปต่อที่ราคาลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งครบ3คู่นี้โค้ชเฮียก็มองว่าทั้ง2ทีมต่างต้องการ3คะแนนในนัดนี้และด้วยเกรดบอลที่เหนือกว่ากับกลุ่มกำลังผู้เล่นที่แข็งแกร่งมากกว่าทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติสเปนคู่นี้โค้ชเฮียก็มองว่า ทีมชาติสเปนมีโอกาสชนะมากกว่าครับแต่ก็น่าจะหืดจับหน่อยคู่นี้โค้ชเฮียก็ยังเชื่อว่าทีมชาติสเปนก็ไม่น่าชนะเกินแต้มต่อที่ต่อแพงถึงลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองทีมชาติจอร์เจียสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่ทีมชาติจอร์เจียจะเปิดบ้านและจะแพ้กับทีมชาติสเปนไปด้วยสกอร์2-1ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ทีมชาติสโลวาเกียจะเปิดสนามเตเฮนเน่โปเล่ต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติโปรตุเกสคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 01:45 ราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนทีมชาติโปรตุเกสเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งมาดูผลงานและตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันครับเริ่มที่ทีมชาติสโลวาเกียตอนนี้รั้งอันดับ2ในกลุ่มโดยลงเล่นไป4นัดชนะ3นัดและเสมอ1นัดยิงได้5ประตูเสีย1ประตูมีอยู่10คะแนนเกมนี้มาเจอกับทีมชาติโปรตุเกสครับตอนนี้รั้งอันดับ1ในกลุ่มโดยลงเล่นไป4นัดแล้วก็ชนะรวดทั้ง4นัดยิงได้14ประตูแล้วก็ยังไม่เสียประตูให้กับทีมใดเลยนะครับมีอยู่12คะแนนมาดูผลงานการพบกันเอง head to head ทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่2ครั้งแล้วก็เป็นโปรตุเกสชนะไปได้1ครั้งและเสมอ1ครั้งโดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันก็ย้อนไปปี 2005 ทีมชาติโปรตุเกสก็เปิดบ้านแล้วชนะทีมชาติสโลวาเกียไปได้ด้วยสกอร์2-0มาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมชาติสโลวาเกียในการลงเล่นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก4นัดโดยนัดแรกได้เล่นในบ้านและเสมอกับทีมชาติลักเซมเบิร์กไปด้วยสกอร์0-0ที่2ได้เล่นในบ้านและชนะทีมชาติบอสเนียไปด้วยสกอร์2-0นัดที่3บุกไปเยือนทีมชาติไอซ์แลนด์และชนะมาได้ด้วยสกอร์2-1และผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนทีมชาติลิกเทนสไตน์และชนะมาได้ด้วยสกอร์1-0โดยผลงาน10นัดหลังสุดก็ชนะมา4นัดเสมอ4นัดและแพ้2นัดโดย10นัดหลังสุดก็ชนะราคามา4นัดโดยเมตราชนะราคาอยู่ที่ 40% สูงต่ำ10นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้4นัดครับมาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมชาติโปรตุเกสในศึกยูโรรอบคัดเลือก4นัด นัดแรกทีมชาติโปรตุเกสเล่นในบ้านและถล่มทีมชาติลิกเทนสไตน์มาด้วยสกอร์4-0ที่2บุกไปเยือนทีมชาติลักเซมเบิร์กแล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์4-0นัดที่3ได้เล่นในบ้านและชนะทีมชาติบอสเนียมาด้วยสกอร์3-0โดยผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนทีมชาติไอซ์แลนด์แล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์1-0โดยผลงาน10นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง8นัดและแพ้ไป2นัดโดย10นัดหลังสุดก็ชนะราคามา6นัดโดยเมตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ10นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้5นัดครับมาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมชาติสโลวาเกียของกุนซือฟรานเชสโก คาโซนาเกมนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยเกมนี้ทีมชาติสโลวาเกียได้เรียกนักเตะตัวหลักติดทีมในเกมนี้มาได้อย่างครบครันครับไม่ว่าจะเป็นมิลานสกินเนียจากปารีสแซงต์แชร์แมงตาดิสลาฟโบลอตกาจากนาโปลีและผู้รักษาประตูอย่างมาตินดูบาฟกาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดส่วนผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นมาตินบูลัฟสกาแผงหลัง4คนมีดาวิดฮันสโควัฟโลเดนิสมิลานสกินเนียและปีเตอร์เพคาริก สามมิดฟิลด์ตรงกลางสนามวันนี้มีอังเดดูดา ตานิสลาฟโบลอฟกา และยูรัสคุตกาสามแนวรุกวันนี้มีโรเบิร์ตมาร์ค โทมัสชูลอฟส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นโรเบิร์ตโบชินิก มาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นของทีมชาติโปรตุเกสของกุนซือโรเบโตมาร์ติเนส เกมนี้น่าจะมาในระบบ 3-4-3 โดยเกมนี้พวกเขาเสียผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายไปถึง 2 คน ทั้งนูโน่เมนเดสจากปารีสแซงต์แชร์กแมงและราฟาเอลเกเรโรจากบาเยิร์นมิวนิกซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับยังมีอาการบาดเจ็บ และไม่สามารถช่วยทีมในเกมนี้ได้ครับ แต่สตาร์ผู้เล่นตัวหลักคนอื่นก็ติดทีมกันมาครบครับ ทั้งรูเบนดีอาร์ต เบเนโตซิลวาจากแมนซิตี้ บรูโน่เฟอร์นันเดสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ราฟาเอลเลอาจากเอซีมิลาน และกัปตันทีมคนสำคัญอย่างคริสเตียโนโรนัลโดจากทีมอัลนัสเซอร์จากลีกซาอุดีอาระเบีย เกมนี้ก็ติดทีมมาด้วยครับ 11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้จากประตูเป็นดิเอโก้คอสตาสามแนวรับวันนี้มีดานิโลเปเรล่า รูเบนดีอาร์ต และแอนโตนิโอซิลวา แผงมิดฟิลด์4คนวันนี้มีเจาคันเซโล บรูโน่เฟอร์นันเดส เจาปาลินยา และเดียโก้ดาโล แผงของหน้า 3 คนมีเบเนโตซิลวา ราฟาเอลเลอาหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดส่วนหน้าดาวซันโวคนเก่งของทีมครับ เกมนี้เป็นการแยกจ่าฝูงกันโดยตรงครับของ 2 ทีมที่อยู่อันดับ 1 และอันดับ 2 มีคะแนนห่างกันแค่ 2 คะแนน โดยทีมแชมป์กลุ่มจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติ โดยผลงาน 4 นัดที่ลงเล่นในรายการนี้เป็นทางทีมชาติโปรตุเกสที่ทำผลงานได้ดีกว่า โดยพวกเขาเก็บชนะรวดได้ 100% เต็มครับ ส่วนเจ้าบ้านสโลวาเกีย พวกเขาสะดุดมาแค่นัดเดียว จากการทำได้แค่เสมอทีมชาติลักเซมเบิร์กในบ้าน และใน 3 นัดที่เหลือพวกเขาชนะรวดทั้ง 3 นัดครับในราคาคู่นี้ทีมชาติโปรตุเกสเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียก็ยังมองว่าเกมนี้ทีมชาติสโลวาเกียที่ได้เปรียบที่เล่นในบ้าน น่าจะพอสู้กับทีมชาติโปรตุเกสได้อย่างใกล้เคียงมากขึ้นครับ แต่ถ้าเกมนี้ทางทีมชาติสโลวาเกียไม่พลาดเองและเสียประตูง่ายๆโค้ชเฮียก็มองว่าน่าจะมีโอกาสการเสมอได้ด้วยครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้ลองทีมชาติสโลวาเกียสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมชาติสโลวาเกียจะเปิดบ้าน แล้วจะเสมอกับทีมชาติโปรตุเกสไปได้ด้วยสกอร์1-1ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ทีมชาติโครเอเชีย จะเปิดสนามสตาดิโอ HNK ริเยกาต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติลัตเวียคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 01:45 เลยราคาคู่นี้ทีมชาติโครเอเชียเป็นต่อที่ราคา 2 ลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง มาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านโครเอเชียตอนนี้อยู่อันดับ 3 ในตาราง โดยลงเล่นไป 2 นัดชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัด ยิงได้ 3 ประตูเสีย 1 ประตู มีอยู่ 4 คะแนน ส่วนทีมชาติลัตเวียตอนนี้อยู่อันดับบ๊วยในตาราง โดยลงเล่นไป 3 นัดแล้วก็แพ้รวด 3 นัด ยิงได้ 3 ประตู เสีย 6 ประตู มีอยู่ 0 คะแนน มาดูผลงานการพบกันเอง head to head ทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่ 2 ครั้ง แล้วก็เป็นทีมชาติโครเอเชียชนะรวดทั้ง 2 ครั้ง โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นเจอกันก็ต้องย้อนไปปี 2011 ทีมชาติโครเอเชียก็เปิดบ้านแล้วชนะทีมชาติลัตเวียไปได้ด้วยสกอร์2-0 ดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมชาติโครเอเชียใน 2 นัดที่ลงเล่นรายการนี้ โดยนัดแรกทีมชาติโครเอเชียเล่นในบ้านและเสมอกับทีมชาติเวลไปได้ด้วยสกอร์1-1 นัดที่ 2 บุกไปเยือนทีมชาติตุรกี แล้วชนะมาได้ด้วยสกอร์2-0 และใน 2 นัดหลังสุดพวกเขาลงเล่นในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกโดยรอบรองชนะเลิศเสมอกับทีมเนเธอร์แลนด์ด้วยสกอร์2-2 แล้วก็ชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ4-2 โดยผลงานนัดล่าสุดก็เข้าชิงกับทีมชาติสเปนในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกแล้วก็เสมอกันในเวลาด้วยสกอร์0-0 แล้วก็มาแพ้การดวลจุดโทษด้วยสกอร์5-4 ชวดแชมป์รายการนี้มาครองอย่างน่าเสียดายครับโดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 3 นัดเสมอ 6 นัดและแพ้แค่ 1 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไปถึง 7 นัด โดยเมตาชนะราคาอยู่ที่ 70% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้ 5 นัดครับ มาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมลัตเวีย โดยลงเล่นในรายการยูโรรอบคัดเลือกมา 3 นัด นัดแรกก็บุกไปแพ้ทีมชาติเวลมาด้วยสกอร์1-0 นัดที่ 2 เล่นในบ้านแพ้กับทีมชาติตุรกีมา3-2 และผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ทีมชาติอาร์มาเนียมาด้วยสกอร์2-1 โดยเป็นการพ่ายแพ้ 3 นัดรวดนะครับในรายการนี้ โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 2 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ 5 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 6 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้ 5 นัดครับ มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้ครับของทีมชาติโครเอเชียของกุนซือสลัตโกดาลิชเกมนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยเกมนี้พวกเขาเสียผู้เล่นตัวหลักคนสำคัญคนเดียวครับคือเดยันลอฟเล่นปากกระหลังตัวเก่าที่ประกาศ retire จากทีมชาติ ส่วนตัวหลักๆคนอื่นๆก็ติดทีมกันมาครบครับยังคงนำโดย 3 กองกลางมากประสบการณ์ทั้งมาเซโลโบโซวิชกับมาเตโอโควาซิชและกัปตันทีมคนเก่งอย่างลูก้าโมดิช ส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ครับผู้รักษาประตูเป็นโดมินิกลิวาโควิชแผงแบ็กโฟวันนี้มีอีวานเปริซิชยอสโกกวาดิโอโยซิปซูทาโร่และโยซิปยูราโนวิชมิดฟิลด์ตรงกลางสนาม 3 คนวันนี้มีมาเตโอโควาซิชมาเซโลโบโซวิชและลูก้าโมดิชสามประสานในแดนหน้าวันนี้ใช้มาริโอปาซาลิชลูก้าอีวานูเชกศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เป็นอังเดคามาริชศูนย์หน้าจากฮอฟเฟนไฮม์คอยจบสกอร์ในเกมนัดนี้มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นของทีมชาติลัตเวียของกุนซือเดอินิสคาซาเควิกเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-4-2 โดยเกมนี้พวกเขาเรียกผู้เล่นตัวเก่ามาหลายรายทั้งยานิสอีเขาเนียกทัสปาดูบรามารวมกับผู้เล่นดาวรุ่งอย่างคริสเตอร์โทเบอร์และไดมอนด์คอริสมาดู11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ครับผู้รักษาประตูยังเป็นนิวปูลินแผงแบ็กโฟร์4คนวันนี้มีโรเบิร์ตซาวาเนียกมาซิสออสแดเนียลบาโลดิสและคาสปาร์ดูบราแผงมิดฟิลด์4คนวันนี้มียานิสอีเขาเนียกอเล็กเซสซาวาเยฟอันเนียกซิกานิกและกัปตันทีมคริสเตอร์โทเบอร์ศูนย์หน้าคู่วันนี้ใช้โรเบิร์ตอูดีกิสจับคู่กับไลมอนคอริสซึ่งเป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งตัวความหวังของทีมคอยล่าตะข่ายในเกมนี้ครับเกมนี้เป็นการเล่นเกมแรกนะครับของทีมชาติโครเอเชียหลังจากผิดหวังที่แพ้ให้กับทีมชาติสเปนในรอบชิงยูฟ่าเนชั่นลีกด้วยการแพ้การดวลจุดโทษ5-4 แต่เกมนี้ก็กลับมาเล่นในรายการยูโรรอบคัดเลือก 2024 ซึ่งตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 3 ในตาราง โดยตามหลังทั้งทีมชาติอาร์เมเนียและทีมชาติตุรกี ซึ่งอยู่อันดับ 2 และอันดับ 1 แต่ทีมชาติโครเอเชียก็มีเกมในมืออีก 2 นัดรวมนัดนี้ โดยทีมชาติโครเอเชียต้องกลับมามีสมาธิกับรายการนี้ โดยถ้าพวกเขาหวังจะเข้ารอบสุดท้าย ต้องเป็นแชมป์กลุ่มนะครับที่จะสามารถผ่านเข้ารอบโดยอัตโนมัติ โดยเกมนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้าน แล้วมาเจอกับทีมชาติลัตเวีย ที่อยู่อันดับบ๊วยในตาราง โดยลงเล่นในรายการนี้ไป 3 นัดและก็แพ้รวด 3 นัด เลยราคาคู่นี้ทีมชาติโครเอเชียเป็นต่อที่ราคา 2 ลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าแทบจะไม่มีโอกาสเลยครับที่ทางลัตเวียจะมีเซอร์ไพรส์ที่จะบุกมาเก็บ 3 คะแนนจากเกมนัดนี้ เพราะทั้งคุณภาพนักเตะและประสบการณ์ของผู้เล่น พวกเขาดูเป็นรองทีมชาติโครเอเชียอยู่หลายขุมครับและด้วยเกมนี้นะครับทางทีมชาติโครเอเชียต้องการ3คะแนนเป็นอย่างมาก เกมนี้โค้ชเฮียก็ยังมองว่าทีมชาติโครเอเชียน่าจะเก็บชัยชนะในเกมนัดนี้ได้แน่นอนครับและถ้ากองหน้าของทีมชาติโครเอเชียจบสกอร์ได้อย่างคมๆในเกมนี้โค้ชเฮียเชื่อว่าทีมชาติโครเอเชียน่าจะถล่มทีมชาติลัตเวียได้แน่นอนครับคู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่ต่อทีมชาติโครเอเชียสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ทีมชาติโครเอเชียจะเปิดบ้านและจะชนะทีมชาติลัตเวียไปได้ด้วยสกอร์4-0ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไปเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นัดแรกคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติอุรุกวัยจะเปิดสนามเอสตาดิโอเซนเตนาริโอต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติชิลีคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 6 โมงตรงในราคาคู่นี้เจ้าบ้านอุรุกวัยไปต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งมาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมชาติอุรุกวัยกันครับโดยในปีนี้ปี 2023 พวกเขาลงเครื่องมา 4 นัดแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากครับโดยเก็บชนะไปได้ 3 นัดและเสมอ 1 นัดโดย 1 นัดที่เสมอก็เสมอกับทีมชาติญี่ปุ่นมา 1-1 แล้วก็ชนะทีมชาติเกาหลีใต้มา 2-1 แล้วอีกนัดก็ชนะทีมชาตินิการากัวมา 4-1 โดยผลงานนัดล่าสุดเอาชนะทีมชาติคิวบามาด้วยสกอร์2-0 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะมา 6 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 2 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 5 นัด โดยเมตราชนะราคาอยู่ที่ 50% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้แค่ 3 นัดครับมาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมชาติชิลี โดยในปี 2023 พวกเขาลงเล่นอุ่นเครื่องมา 4 นัด แล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีมาก โดยเก็บชนะไปได้ถึง 3 นัดและเสมอ 1 นัด โดยนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็เสมอกับทีมชาติโบลิเวียมาด้วยสกอร์0-0 แล้วก่อนหน้านั้น 3 นัดพวกเขาชนะทีมชาติโดมินิกันมา 5-0 แล้วก็ชนะทีมชาติคิวบามา 3-0 แล้วอีกนัดก็ชนะทีมชาติปารากวัยมา3-2 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะมา 3 นัดเสมอ 4 นัดและแพ้ 3 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 2 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 20%สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาแค่ 3 นัดครับ มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางทีมชาติอุรุกวัยที่ทำผลงานได้ดีกว่า โดยเก็บชนะไปได้ 6 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 3 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่เจอกันก็ย้อนไปปี 2022 ทีมชาติชิลีก็เปิดบ้านและแพ้กับทีมชาติอุรุกวัยไปด้วยสกอร์2-0 มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมชาติอุรุกวัยของกุนซือจอมเก๋าอย่างมาเซโล บีเอลซาเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยเกมนี้พวกเขาขาดผู้เล่นตัวเก่งไปหลายรายครับไม่ว่าจะเป็นโรดิโก เบนตันกู มาติอัสเวชิโน และโรนันอาราโค 3 คนนี้มีอาการบาดเจ็บรบกวนครับ ขณะที่ 2 กองหน้าตัวเก๋าก็ไม่มีชื่อในเกมนี้ด้วยครับ ทั้งหลุยส์ ซัวเรสและเอดิสันคาวานี่ เกมนี้ทางกุนซือก็น่าจะเปลี่ยนเลือดใหม่ โดยตัวความหวังก็ยังอยู่ที่ดาวินนูเยสศูนย์หน้าจากทีมลิเวอร์พูล โดยคู่เซนเตอร์ฮาฟน่าจะใช้มาตินกาซาเลสจับคู่กับมาติอัสปินยา ส่วนกองกลางน่าจะเป็นหน้าที่ของมานูเอลอูกาเต้ นิโคลัสเดลากูฟ กับเฟเดริโกบาลบาเดกองกลางตัวหลักจากทีมเรอัลมาดริดลงคุมเกมกลางสนาม 3 แนวรุกในวันนี้เป็นหน้าที่ของฟากุนโดเปเยสตี้กับมักซี่โกเมสและดาวินนูเยสลงเป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าตาข่ายในเกมนี้ มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมชาติชิลีของกุนซือเอดูอาโดเบริโซเกมนี้น่าจะมาในระบบ 4-4-2 เกมนี้ทีมชาติชิลีได้เรียกผู้เล่นตัวเก่าทั้ง 3 คนทางอเล็กซิสซานเชส อาตูโรวิลดาและแกรี่เมเดลยังมีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ด้วยครับ คู่เซนเตอร์ฮาฟเกมนี้น่าจะใช้แกรี่เมเดลจับคู่กับกิลยาโมมาริปานแดนกลางวันนี้น่าจะใช้ชาวอารันกุยดูแลเกมรับร่วมกับดิเอโก้บาลเดสแล้วให้อาตูโรวิลดา คอยทำหน้าที่ปั้นเกมลุกส่วนหน้าคู่วันนี้น่าจะเป็นอเล็กซิสซานเชสจะจับคู่กับเบเลตันดีอาร์ตในการล่าตะข่ายในเกมนี้ครับ เกมนี้เป็นนัดแรกของทั้งสองทีมในการเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ โดยผลงานในการอุ่นเครื่องของทั้งสองทีมก็ทำผลงานได้ดีพอกัน ส่วนทางด้านสถิติ Head to Head เป็นทางทีมอุรุกวัยที่ทำผลงานได้ดีกว่ามากครับ แต่เกมนี้ก็น่าเป็นเกมที่สูสีกันครับ ด้วยชื่อชั้นและคุณภาพของนักเตะของทั้งสองทีม ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันมาก แต่เกมนี้เป็นทีมชาติอุรุกวัยที่ได้เปรียบมากกว่า โดยเกมนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้าน และด้วยขุมกำลังของทีมชาติอุรุกวัยที่ยังพอดูได้เปรียบกว่าทีมชาติชิลี ซึ่งทางทีมชาติชิลีต้องพึ่งผู้เล่นตัวเก่าที่โรยลาไปแล้วทั้ง 3 คน ส่วนทีมชาติอุรุกวัยได้ถ่ายเลือดใหม่ โดยเน้นผู้เล่นที่มีความสดมากกว่า ทั้งดาวินนูนเยส เฟเดริโก บาลบาเดเลยราคาคู่นี้ให้ทีมชาติอุรุกวัยเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียยังมองว่าหากวัดกันที่ฟอร์มในช่วงหลัง เป็นทางทีมอุรุกวัยที่ดูดีกว่าเล็กน้อย เกมนี้โค้ชเฮียก็ยังเชื่อว่าทีมชาติอุรุกวัยน่าจะประเดิมสนามในรายการนี้ด้วย 3 คะแนนครับ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่ต่อทีมชาติอุรุกวัย สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมชาติอุรุกวัยจะเปิดบ้านและจะชนะทีมชาติชิลี ไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไปทีมชาติบราซิลจะเปิดสนามเอสตาดิโอโดมาราคาน่าต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติโบลิเวีย คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 7:45 เป็นราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านบราซิลเป็นต่อที่ราคา 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 4 ลูกควบ 4 ลูกครึ่ง มาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมชาติบราซิล โดยทางทีมชาติบราซิลในปีนี้มีการอุ่นเครื่องมา 3 นัด แต่ทำผลงานได้ไม่ดีเลยครับ โดยชนะไปได้แค่ 1 นัดและแพ้ 2 นัด โดยแพ้กับทีมชาติโมร็อกโกไปด้วยสกอร์2-1 แล้วมาชนะทีมชาติกินี 4-1 แล้วผลงานนัดล่าสุดก็แพ้ทีมชาติเซเนกัลมาด้วยสกอร์4-2 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะมา 6 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 3 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 5 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้ 6 นัดครับ มาดูฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาของทีมชาติโบลิเวีย พวกเขาลงอุ่นเครื่องมาทั้งหมด 5 นัดในปีนี้ แต่ก็ยังทำผลงานได้ไม่ดีเลยครับ โดยเป็นฝ่ายเก็บชนะได้แค่ 1 นัด เสมอ 1 นัดและแพ้ไปถึง 3 นัด โดย 1 นัดที่ชนะมาได้ก็เอาชนะทีมชาติซาอุดิอาระเบีย มาได้ด้วยสกอร์2ประตูต่อ 1 แล้วอีกนัดที่เสมอก็เสมอกับทีมชาติชิลีมาด้วยสกอร์0ประตูต่อ 0 แล้ว 3 นัดที่พ่ายแพ้ก็แพ้กับทีมชาติอุซเบกิสถานมา 1-0 แล้วก็แพ้กับทีมชาติเอกวาดอร์มา 1-0 แล้วผลงานนัดล่าสุดพวกเขาแพ้กับทีมชาติปานามามาด้วยสกอร์2ประตูต่อ 1 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้แค่ 1 นัด เสมอ 1 นัดและแพ้ 8 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาแค่ 3 นัด โดยเมตาชนะราคาอยู่ที่ 30%สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็เก็บโอเวอร์มาได้แค่ 4 นัดครับ มาดูผลงานกับพวกกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางบราซิลนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่ามากโดยเป็นฝ่ายเก็บชนะไปได้ถึง 6 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ 1 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ย้อนไปปี 2022 ทีมชาติโบลิเวียก็เปิดบ้านและแพ้กับทีมชาติบราซิลไปด้วยสกอร์4ประตูต่อ 0 มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมชาติบราซิล เกมนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยในเกมนี้พวกเขาขาดผู้เล่นตัวหลักทั้งวินิซิอุสจูเนียร์และเอเดมิลูเตาสองผู้เล่นจากเรอัลมาดริดที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ ส่วนผู้เล่นตัวหลักคนอื่นๆก็ยังอยู่กันครบครับ ทั้งลาฟินยา กาเบรียลเจซูส เนมาร์ และคาเซมิโร่ทั้งหมดนี้น่าจะพร้อมลงสนามช่วยทีมนัดนี้ครับ โดยคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้น่าจะใช้มาควินยอสจับคู่กับกาเบรียลแดนกลางน่าจะเป็นหน้าที่ของคาเซมิโร่คุมเกม คู่กับบูโน่กิมาไลส่วนแดนหน้าน่าจะใช้ตัวหลักทั้งลาฟินยาลงทำเกมรุกร่วมกับกาเบรียลเจซุสและเนมาร์ มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมชาติโบลิเวีย เกมนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 3-5-2 เกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นตัวหลักทั้งเจสันชูล่ากับเกซุสซาเกโดซึ่งทั้งสองคนนี้ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนครับ โดยผู้เล่นตัวหลักคนอื่นๆ ก็สามารถลงสนามช่วยทีมในนัดนี้ได้ครบ กองหลังวันนี้น่าจะมีตัวหลักทั้งโคเซ่ซาเกโด คาร์ลอสโลกาลงคุมเกมรับ ส่วนแดนกลางน่าจะเป็นหน้าที่ของดิเอโกเบฮาราโน อัลบาโลกิโลกา และโรเบโตเฟอร์นันเดส ส่วนหน้าคู่วันนี้เป็นกาเมโล อัลการัตยาจับคู่กับมาเซโลโมเรโนดาวยิงตัวเก่งของทีมวัย 36 ปีจะลงล่าตาข่ายในเกมนี้ครับ เกมนี้ก็เป็นเกมนัดแรกนะครับ เป็นเกมนัดเปิดสนามในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ แต่เกมนี้ไม่ว่าจะมองมุมไหน ก็เป็นทางทีมชาติบราซิลนะครับที่ดูได้เปรียบกว่าทุกประตู นอกจากการเล่นในบ้านของตัวเอง และคุณภาพนักเตะที่ดีกว่า ถึงแม้ว่าฟอร์มในช่วงหลังของทีมชาติบราซิลจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดี แต่ก็เป็นเกมแค่นัดอุ่นเครื่องเท่านั้น ถ้าจะมาดูสถิติลงลึกลงไปนะครับนั่นคือสถิติการพบกันเอง head to head ซึ่ง 3 นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านบราซิล แล้วเจอกับทีมชาติโบลิเวีย ทางทีมชาติบราซิลก็เก็บชัยชนะรวดได้ทั้ง 3 นัดเลยครับ โดยยิงได้ถึง 13 ประตูและยังไม่เสียประตูเลราคาคู่นี้ทีมชาติบราซิลไปต่อที่ราคา 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 4 ลูกควบ 4 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมชาติบราซิลน่าจะชนะในเกมนี้ได้แน่นอน แล้วก็น่าจะยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะด้วยครับ คู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมชาติบราซิล สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมชาติบราซิลจะเปิดบ้าน และจะชนะทีมชาติโบลิเวียไปได้ด้วยสกอร์4-0 ครับ ก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง 5 คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันไปนะครับโค้ชเฮียมาสรุปกันให้ฟังอีกทีทั้ง 5 คู่ครับเริ่มที่คู่แรกทีมชาติจอร์เจียพบกับทีมชาติสเปนเดี๋ยวราคาคู่นี้ให้ทีมชาติสเปนไปต่อที่ราคาลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งควบ3คู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมชาติจอร์เจียสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงมาถึงคู่ทีมชาติสโลวาเกียเปิดบ้านพบทีมชาติโปรตุเกสเดี๋ยวราคาคู่นี้ให้ทีมชาติโปรตุเกสไปต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมชาติสโลวาเกียสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำถึงคู่ทีมชาติโครเอเชียพบกับทีมชาติลัตเวียเดี๋ยวราคาคู่นี้ให้ทีมชาติโครเอเชียเป็นต่อที่ราคา2ลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมชาติโครเอเชียสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงถึงคู่ทีมชาติอุรุกวัยพบกับทีมชาติชิลีในราคาคู่นี้ให้ทีมชาติอุรุกวัยเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมชาติอุรุกวัยสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่สุดท้ายทีมชาติบราซิลพบกับทีมชาติโบลิเวียเดี๋ยวราคาคู่นี้ให้ทีมชาติบราซิลไปต่อที่ราคา3ลูกควบ3ลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่4ลูกควบ4ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมชาติบราซิลสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง5คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และติดเพื่อนๆกันนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับโค้ชเฮียก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจโค้ชเฮียและทีมงานอีกครั้งนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ที่ @here999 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 อย่าลืมแอดนำหน้ากันด้วยนะครับโค้ชเฮียจะจัดคู่เด็ดๆคู่ VIP 1-2 คู่ให้เพื่อนๆกันไว้ในที่ไลน์แอดกันครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจแอดไลน์มาที่ @here999 อย่าลืมแอดนำหน้ากันด้วยนะครับมาเป็นเพื่อนกันกับโค้ชเฮียกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนพบกับโค้ชเฮียได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ